โล300มันก็ไม่ขายนะ ปลาไอ้คุดอ่ะ
เขาเรียกปลาอะไร
ปลาไอ้คุด ปลานิลทะเล
อือหือ
นี่เห็นป่ะ
นี่ดูเชฟตุ้ยดูเชฟตุ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
เชฟตุ้ยทำเอง
นี่เป็นไงเชฟตุ้ยทำเอง
ไอ้คุดไอ้คุดด้วย บอกเขาไป
เดี๋ยวดิ
ไอ้คุดรสจัดจ้าน ยังไม่จัดจ้านหรอกเดี๋ยว